รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้มีบริการเสียงบรรยายภาพ และคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกรับชมได้จากเครื่องรับโทรทัศน์หรือกล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวี
Amarin ทีวี
นะโม วันนี้ที่สนามเด็กเล่น น้ำมนต์เห็นสไลเดอร์มาใหม่ เดี๋ยวก่อนกลับบ้านเราไปเล่นกันไหม
แต่การบ้านวันนี้เยอะมากเลยนะน้ำมนต์
แวะไปเล่นแป๊บเดียว แล้วเดี๋ยวเรารีบกลับไปทำการบ้านกันไง นะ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 โมนะ ไปเล่นสไลเดอร์กัน น้ำมนต์อยากเล่นน่ะ
อ่ะอ่ะก็ได้ก็ได้ แต่เล่นแค่เดี๋ยวเดียวนะ
เย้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 งั้นเรารีบไปกันเถอะปะโห แถวยาวจังเลยนะนะโม มีแต่คนเข้าคิวเล่นสไลเดอร์อะ แล้วแบบนี้ก็เล่นได้ไม่กี่รอบนะสิ เราเล่นกันสักห้ารอบไหมนะโม
หืม วันนี้สักสองรอบก็พอมั้ง เดี๋ยววันอื่นๆค่อยมาเล่นก็ได้
อืม ก็ได้ นะโมนะโม ใกล้จะได้เล่นแล้ว เอ๊ะ นี่เธอมาแซงคิวฉันทำไมเนี่ย เธอเล่นมาแล้วไม่ใช่หรอ อยากเล่นอีก ทำไมไม่ไปต่อคิวใหม่ล่ะ
ก็เดี๋ยวคุณพ่อฉันมารับแล้วอะฉันเพิ่งเล่นไปได้สองรอบเองนะ
แต่ฉันยังไม่ได้เล่นเลยนะ ต่อคิวมาตั้งนานแล้วเนี่ย
ก็นี่ไง เดี๋ยวฉันเล่นเสร็จอีกรอบ เธอก็ได้เล่นแล้ว
ไม่ได้ เธอต้องไปเข้าคิวใหม่เดี๋ยวนี้นะ
ใช่ใช่ไปต่อคิวใหม่เลย ได้เล่นแล้วยังจะมาแซงคิวอีก
อ่าแค่ให้ไปต่อคิวใหม่ ทำไมต้องร้องไห้ด้วยนะ
เกิดอะไรขึ้นคะ แล้วเราร้องไห้ทำไม เด็กหญิงน้ำมนต์ทำอะไรเพื่อนหรือเปล่า
เปล่านะคะคุณครู น้ำมนต์แค่บอกให้เขาไปต่อคิวเล่นสไลเดอร์ใหม่ เพราะว่าอยู่ๆเขาก็มาแซงคิวอะค่ะ
อ้าว แล้วเราทำอย่างนั้นจริงหรือเปล่าคะ
จริงครับ
ฟังคุณครูให้ดีนะคะ การเข้าคิวเป็นมารยาททางสังคม เพื่อสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อย หากใครที่ถูกแซงคิวหรือถูกลัดคิว เขาก็ย่อมมีสิทธิ์ที่จะไม่พอใจ แล้วเพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาตามมา เราก็ต้องรู้จักการอดทนรอต่อคิว เพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการเช่นเดียวกับคนอื่นๆนะคะ
โอ้ นั่นเด็กๆมายืนรอต่อคิวอะไรกันนั่นนะโม ต่อคิวเล่นสไลเดอร์นะครับพี่เพนนี่ เครื่องเล่นเพิ่งมาใหม่เลย หูย สไลเดอร์เหรอ ฉันยังอยากเล่นเลยอะ เด็กๆน่าจะชอบกันนะ แต่ตอนนี้มีสไลเดอร์แค่อันเดียว ก็เลยเกิดปัญหาว่ากว่าจะได้เล่น ต่อคิวกันนานเลยครับ อืม ถ้าอย่างนั้นน่ะน้ำโมก็ใช้ฉันวาดสไลเดอร์ขึ้นมาอีกอันนึงเลยสิ ทำได้ใช่ไหมครับพี่เพนนี่ ได้อยู่แล้ว เด็กๆจะได้เล่นกันแบบทั่วถึง ไม่ต้องไปรอต่อคิวอะไรกันนานๆน่ะ เร็วนะโม รีบวาดก่อนจะมีใครมาเห็นเข้านะ โอเคครับ ได้เลย จัดไป ตรงนี้ยังมีสไลเดอร์อีกอันนะครับ แบ่งมาเล่นทางนี้ได้เลย
เอ๊ะ มีสไลเดอร์อีกอันด้วยเหรอเนี่ย เอาละค่ะ เด็กๆ งั้นแบ่งไปเล่นเครื่องโน้นกันบ้างเนาะ แล้วก็ต่อคิวเล่นให้เป็นระเบียบกันด้วยนะคะ
ฝีมือน้ำโมกับพี่เพนนี่ใช่ไหมเนี่ย
อืม
ดีจังเลยเนาะ พอมีสไลเดอร์อีกอันก็ไม่ต้องรอต่อคิวนาน
ว่าแต่น้ำมนต์น่ะเล่นไปกี่รอบแล้วเนี่ย
ห้ารอบแล้ว
งั้นก็ครบตามสัญญาที่ให้ไว้แล้วนะ กลับบ้านไปทำการบ้านกันเถอะ
โอ๊ย ทำการบ้านแป๊บเดียวก็เสร็จ น้ำมนต์ขออยู่เล่นต่ออีกหน่อยนะ นะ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 
ไม่ได้ไม่ได้ สัญญาต้องเป็นสัญญาสิ
น้ำโมอ่ะ
เด็กๆ ต้องรู้จักการเข้าคิวเพื่อรอทำในสิ่งที่ต้องการ นอกจากจะเป็นพฤติกรรมที่ดีเมื่อต้องอยู่ร่วมกับผู้อื่น การเข้าคิวยังทำให้สังคมเป็นระเบียบเรียบร้อยอีกด้วยนะคะ
Amarin Tiwi.